Smash or Pass เนี่ยก็คือการรวมพลังของทีมสุดยอดมนุษย์เนาะพี่คิดอย่างนั้นจริงๆ กว่าจะเป็น Smash or Pass เราได้รับโจทย์จากทาง TandBMediaGlobal ที่จะให้ผลิตเพลง โอ เอส ที ของภาพยนตร์ Animation Out of the Nest เราได้ทีมเก่งๆ ในทุกทีมตั้งแต่ทีมทำงานเพลงเลย benlussboy เนี่ยโจทย์ที่ได้กับเวลาที่มีเนี่ยมันบีบหัวใจมาก แต่พอทันทีที่ได้ฟังเพลงมันใช่ มันถูกต้อง มันถูกใจ ตั้งแต่ทำเพลงมานี่ใช้เวลาน้อยที่สุด
หลังจากที่ได้รับ brief คิดอยู่หลายวันเหมือนกันว่าเราจะนำเสนอมันไปทางไหนดีนะครับ เพื่อให้มันตอบโจทย์ทั้งในแง่ของเรื่องราวของหนังรวมไปถึงความต้องการของ music scene
ความที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังเนี่ยก็จะมาอยู่ในตัวน้องๆเองมากกว่าครับอย่างเช่น character สีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ความจริงฉากมันก็จะเป็นเรื่องของ visual ประกอบฉากตามสีน้องๆเฉยๆ
Process ในการทำ เอ็ม วี ตัวนี้ก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าตอนถ่ายทำเนี่ยเราจะมีการ set up กล้องยังไงบ้าง เพื่อที่จะให้ตัวละครทั้งเจ็ดเนี่ยสามารถ sync กับนักร้องได้
การออกแบบเสื้อผ้าในครั้งนี้มีการดึง character เจี๊ยบมาใช้โดยใช้จากสีค่ะ
เพลงอ่ะค่อนข้าง inspire ก็เลยผลิตท่าที่มันดูแล้วรู้สึกเป็น power มีความเป็นฮีโร่ขึ้นมา
มาถึงภาพประกอบใน เอ็ม วี ฉากแสง เสื้อผ้า ท่าเต้น และแอนิเมชันที่เพิ่มความน่ารักให้กับ เอ็ม วี มีเจ้าเจ็ดเจี๊ยบกับ โฟร์อีฟ ทั้งเจ็ด มันถูกคิดมาอย่างละเอียด ปาณีต แล้วก็ลงตัวมากๆ ไม่มีใครยอมปล่อยผ่านรายละเอียดกันเลยสักทีมหนึ่ง
ความที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังเนี่ยเนี่ยจะเป็นครั้งแรกที่เหมือนแบบจะต้องมีแอนิเมชันเนาะที่ร่วมเล่นกับน้องๆก็เป็นการทำงานร่วมกับทีมแอนิเมชันครั้งแรกด้วยเพราะเราอยากจะใส่ตัวละครในแอนิเมชันเนี่ยเข้าไปใน เอ็ม วี ด้วยนะครับจากโจทย์ที่ได้มาอะไร
มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องว่าตอนถ่ายทำเนี่ยเราจะมีการ set up กล้องยังไงบ้าง อย่างช็อตแรกๆนะที่แบบเป็นกลุ่ม โฟร์อีฟ ได้ถือไข่ก็เอา mock up ไข่ขึ้นมาให้ทางด้าน โฟร์อีฟ ถือ เนื่องจากตัวละครเป็นตัวที่เล็กกว่าคน แล้วเราก็ต้องการให้นักร้องเนี่ยเหมือนกับได้ interact แบบจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มีอะไรที่เป็น mock up เลย ก็ทำให้แบบว่านักร้องอาจจะแบบเหมือนมโนภาพไม่ได้
รู้สึกว่าลูกเจี๊ยบเจ็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความ relate กันกับน้องด้วยอะไรเลยขมวดออกมาเป็นเรื่องที่เรามีฮีโร่ในตัวเองอยู่แล้วเนาะเราแค่สู้ตามฝันของเราอะไรประมาณนี้นี่คือแกนหลักของเพลงพอเป็น โฟร์อีฟ ร้องมันก็ไม่ได้แบบฟังยากหรือว่าไม่เป็น โฟร์อีฟ เลยหรืออะไรคิดว่าทางเราและทีมหาเรื่องราวที่พูดได้ตรงกลางพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เพลงเนี่ยมันมีความดุดันเขาอยากให้มีความเป็นตัว โฟร์อีฟ เอง แล้วก็ให้เหมาะกับเพลงด้วยเราเลยดีไซน์เน้นความแข็งแรงความ strong ถ้าพูดถึงลูกเจี๊ยบอะในมุมของเราเองเรานึกถึงความเป็นขน เราเลยดึง material ที่เป็นขนอะมา styling บนตัวน้องๆของแต่ละคน ให้เหมาะกับ mood and tone ของแอนิเมชันเรื่องนี้ค่ะ
คือจะได้ยินโจทย์มาแล้ว แต่พอฟังเพลงอ่ะเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะอินกับแอนิเมชันเรื่องเนี้ยมาก เพลงเมื่อผ่านกับตัวของเราไอเดียของเรา แล้วการเต้นสไตล์แบบเรา เรารู้สึกยังไง ก็ผลิตงานออกมาได้ จริง ๆ เราต้องบอกเลยว่าไม่ยากเพราะว่าเพลงอ่ะค่อนข้าง inspire ฟังแล้วเข้าใจทันที เราก็เลยผลิตท่าที่มันดูแล้วรู้สึกว่าเข้าใจเป็น power มีความเป็นฮีโร่ขึ้นมาท่าเต้นของเราอ่ะเราพยายามที่จะไม่ทิ้งความเป็น โฟร์อีฟ และก็ความเป็นฮีโร่ด้วย พอมันมา base ด้วยกันแล้วเรา represent ท่าแล้วก็เล่าเรื่องราวของท่าเต้นออกมาได้ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบได้ power แล้วก็รู้สึก happy สุดๆ
ก็ฝากเพลง Smash or Pass ด้วยนะครับ ของน้องๆ โฟร์อีฟ
ไม่ว่าใครก็ตามที่ดูอะได้ดูแล้วก็ฟังเพลงนี้พร้อมกับมาดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นความตั้งใจของทุกๆคน
ทั้ง โฟร์อีฟ แล้วก็ทีมเสื้อผ้าทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันมาก ฝากไปดูด้วยนะคะ
ฝากทุกคนไปติดตามด้วยนะครับ ฝากฟังเพลงด้วย Smash or Pass
ฝากเพลงตัวนี้เสร็จแล้วก็ฝากหนังด้วยครับ
ทีม WorldArtists ขอขอบคุณจากใจกับทุกทีมงานนะคะ ที่ได้ร่วมทำงานในครั้งนี้ ขอบคุณ โฟร์อีฟ และทีม เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ ที่ได้สร้างโปรเจกต์นี้มาด้วยกันนะคะ มันได้ใจจริงๆค่ะ